นี่ไปดูกูไปดูแชทโก้ก่อนกูดูไอ้ฟ้องอีกไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยพี่เต็ม อยู่ก็เต็ม
เออ
ปกติเจอใครก็ใส่ผิดบ่อยวะพี่
นี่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 
เหี้ยพี่ไม่จบแล้วคู่หูผม
นี่
เหี้ยผมหาปืนก่อนสัตว์รอบนี้เหี้ยจีนายโดนกูแน่กูบอกเลยสัตว์ไส้แม่งแล้วสัตว์มึงโดนกูแน่ด้านขวาเนี่ย
หยุดไม่ได้แล้วมั้ง
พี่คนเดียวนะพี่
ไป
พี่ดิวตอนนี้ขอไอ้ไข่แบบแรงๆนะ
กูเรียกกูเรียกมาแล้วกูไล่ทิ้งมาแล้วไอ้ไก่อะ
ไอ้เหี้ยใครกลับป่าแล้ว
เฮ้ย เอาไอ้ไข่ยังอยู่ไอ้ไข่ยังอยู่ แต่ว่าเราไม่ดักเขาไงเราคือเอา position เนี่ยอันนี้เป็นไอ้ไข่ร่างดีไงเข้าใจปะ ไอ้เหี้ย คือเราก็ต้องคงฟอร์มมาตรฐานการเป็นไอ้ไข่ของเราดิวะพี่
ไอ้เหี้ยคนดูมึงก็อยากไปหาฟ้องจีนายนะคนดูมึงที่หมายเลย เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เชื่อคนดูอ่ะแต่กูแรกกลับวัดอีกคนเถอะคนดูอ่ะ
เหี้ยผมหาปืนก่อนสัตว์รอบนี้เหี้ยจีนายโดนกูแน่กูบอกเลยสัตว์ไส้แม่งแล้ว
เดี๋ยวที่มึงแต่ที่มึงจะเข็ดกระหลาดแล้วมึง
พี่มา
ยังไงวะไอ้เหี้ยนี่ไปดูกูไปดูแชทโก้ก่อนกูดูไอ้ฟ้องอีกไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยพี่เต็ม อยู่ก็เต็ม
เออ
ปกติเจอใครก็ใส่ผิดบ่อยวะพี่
นี่นี่นี่
เหี้ยพี่ไม่จบแล้วคู่หูผม
เป็นแบบ ดี ทู อี นี่บอกให้ของจริง ติ่มคืออะไรพูดแค่นี้แหละ
นอไม่มี
เออคนดูมีฟ้องปุ๊บกูแบนช่องหลักเลยวันนี้แข่งอ่ะไม่โปรลี
คือฟ้องปุ๊บคืออดอดอดดูถ่ายทอดสดเลยอ่ะ
กูกดกูกดแคปรูปรัวๆแล้วฟ้องคือกดแคปฟ้องกดแคปฟ้องกดแคปแล้วค่อยไปแบนทีหลัง
เดี๋ยวไอ้ไข่น่าจะไม่ได้เข้ามาสัก สักเดือนหนึ่งอะดูทรงแล้ว
สักระยะสักระยะ ไม่มีใครเอาไอ้ไข่ดิเหี้ย
กู เชี่ยพี่แล้วไอ้ไข่ไม่มีพี่ก็หมดประโยชน์
เออไอ้นี่ก็มาไม่เป็นไร
หยอกหยอกมีคุณหกเหลือสองอันคุณสามด้วยหนึ่งอัน
ได้อยู่คนดูพิมพ์ว่า
พี่ดีฝากเก็บได้ไหมพี่แลกกระสุนไม่อยากได้กระสุนอะไรผมมาโบสถ์ต้องไปโบสถ์
ได้ได้ได้ ส่วนเกี่ยวส่วนเกี่ยว เออไปเลยไปดักโบสเลย
ผมยึดโบสถ์เลยนะ
อ่าอ่ายึดเลยยึดเลย
เออกูไม่ไม่กูไม่ได้เปิดแล้วเนี่ย กูไม่ได้มองกันนะกูแบบของจริงอ่ะกูเปิดกล้องดูความบริสุทธิ์ใจเลยคนดูอ่ะ
เปิดกล้อง
ไม่น้อง
ไม่ตอนที่พี่เปิดกล้องอ่ะคนดูเขาบอกอยู่บอกพี่ดิวเล่นเกมยังไงก้มอย่างเดียวเลย ไอ้ยังเขาบอกว่าก้มไม่พัก
กล้องกล้องของว่า
พี่อย่าไปเปิดกล้อง
ตานี้เขาปากแชทดู
ไอ้เชี่ยมันลงไหนวะผมอยากไปซัดแม่งว่ะเชี่ย
ไม่คนดูมึงไม่บอกเลยว่าเขาดูเราไม่บอกเลยว่าเขามาอยู่ไหนบ้างวะไม่ได้คนดูเราไปฟ้องเขาไอ้เหี้ย
เชี่ย ทำไมทำกับเราแบบนี้
คือผมบอกตรงนะถ้าไม่มีไอ้ไข่ก็คือไม่ใช่ห้องแคปเปอร์พูดแค่นี้
<laughs> ไอ้เหี้ยตอนนี้ว่าไม่ใช่ห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรเหี้ยตอนนี้จีนายแม่งคุมห้องเลยสัตว์เซิร์ฟเวอร์นี่หง่อยเลยสัตว์อืม
เออมัน
เฮ้ย สวยเก่งตรงไหนอะ
อุ้ยอุ้ย ไอ้น้ำน้ำเหนียว Channel ก็ปล่อยไปก่อน
ไอพี่ตรงนี้มันบวกกันใช่ตรงนี้มาเขียวผมแจมมาน็อกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปไอ้นี่ให้เอาคุณเอาคุณ
ผมผมยิงเองผมยิงเอง
จะเอาคุณอะไรเนี่ยเก่ง
ผู้หญิงอ่ะผมซัดเอง
อ๋ออ๋อได้หมดแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
โอเค ไปทีมตามพี่มา เฮ้ยขวามาขวามาขวามาทีมทีมทีมขวามา
อย่างงี้
ทีมทีมหลังหลังทีมทีม
ตรงไหนวะ
หลังเราตรงนี้ทีม
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมเดินให้ผมเดินเปิดให้
มันอยู่ขวามันอยู่หน้าเนินแล้วทีมเดี๋ยวพี่ออกซ้ายยิงให้
ผมเดินวัดให้ เออเออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
หนอกปะวะ
ขับรถออก ขับรถออก
อ๋อผมขับรถมาป่วน
ก็ระเบิดทีม แตกแตกแจปเปอร์แจปเปอร์
ผมขอนะผมขอยิงนะผู้หญิงอะเหมียวชาแนล
ผมขอแล้วคุณ
จัดเอง
โอ้ผมเปิดน็อกได้
อ่ะ
เฮ้ยเขาเขาสามชาเนี่ยเขาสามชาเนี่ย
เชี่ยเลย
เขาสามชาเนี่ยบอกอยู่เนี่ย
จับชาติเดี๋ยวมารู้กันไหม
ใช่เหรอพี่ เอาให้หมดพี่ผมเดือดอยู่
เขาอุตส่าห์
ฮัลโหลฮัลโหลพี่พี่ดีระเบิดฝั่งซ้ายไปห้องในเจ็บ
หืม
ฝั่งขวาเจ็บมาก
โอเคโอเค
อย่ายิงผมอย่ายิงผมเฮ้ยเขายิงผม
ฝั่งซ้าย ห้องในคนละฝั่งอ่ะคนละฝั่งกับพี่
สวย มีสองคนว่ะ
ห้องในเจ็บพี่
เอาอีกหนึ่ง
พี่เราพี่ลองระเบิดผม
อืมอืม
ฝั่งขวาเจ็บมากเลยได้ขวาเจ็บมาก
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
ใช่ครับอยู่อยู่ขวาชั้นสอง
สวยอ้าวเหลืออีกตัวหนึ่งว่ะ ตึกเราปะมันมีอีกตีหนึ่งวะตึกเราตึกเรา ตึกเราปะวะ
นั่นน่ะตึกออกตึกนั้นซ้ำเหรอ
แล้วแบบแล้วแบบไม่บอกต่อ
ไม่ตึกเราตึกเรา ตึกเราตึกเราตึกเรา
ไอ้เหี้ยนอนอยู่นี่
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นไงผมยิงผู้หญิงเป็นไงล่ะถนัดไหมล่ะ
ทุกตัวเลย
เก่งมากทีม
โอ้โห
ถนัดไหมล่ะผมขอโทษพี่เหมียว
ชะตาขาดชะตาขาดกูบอกเลย
ผมไม่ ผมไม่เกี่ยวนะ
เออไอ้เหี้ยที่นะน้องเหมียว
โอ้อีกแล้วไม่พี่พี่จะเอาคิวไหมถามหน่อยพี่จะเอาคิวไหม
เอาครับเอาครับเอา
เอออย่างน้อยแพ้ก็มีคิวติดตัวไปชนะมันไง
Okay.
สัตว์มันพูดเยอะไอ้เหี้ยเนี่ยเอาแม่งก่อนเลย
ไอเอิญเหรอ
ไอ้เหี้ยจีนายเนี่ยสัตว์พูดเยอะ
อ๋อ
เฮ้ยผมผมว่าผมจะจับคาไปเปิดเขาดีกว่าผมต้องมีตัววัด
พูด
เออใช่เอาคาไปเฮ้ยปักกี้มา
เฮ้ยมีรถมา
ไอ้นี่ก็ชะตาขาดเหมือนกัน
เฮ้ยรอดโอเค
เฮ้ยสามจริงเหรอไอ้เหี้ย
ไม่มีทางรอด
อุ้ยกลางอากาศต้นลูก
เชี่ยยิงเข้าหัวเขาตัวไป เฮ้ยมีคนเข้าโบสถ์เราแล้ว
ไปบวชเหรอ
เออโบสถ์โบสถ์พี่โบสถ์ เฮ้ยมีรถมา
พี่อยู่พี่ผม
มีรถมาทางเดิม ทีมทีมเข้าเข้าเฮ้ยหน้าพี่มีคน
มา
แตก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 
มันยั่วมือที่พวกเนี้ยใช่ไหมเก่ง
ไปดิพี่
เหมือนตี้เหมือนเหมือนตี้เหรอ
มันเอาได้เหรอเอาได้ปะล่ะ
แต่ยากยากพี่
เออมันยากไม่ไม่ไม่พี่มันเอายากมันเอายากปะ
ยากยาก
ผมเข้าวงแล้ว
ยากมาก
มีรถปะเนี่ย
อุ้ยทีมคุยกับใครเหรอ
คุยกับใครคุยกับใคร ไอ้ใครบอก
รถพี่
โอเค
มีรถกันปะเนี่ยสองคนนั้นอะ
มีครับมีครับไปพี่เดียว
โอเค
สดใสเก่งเก่ง
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยมีคนมีคน
เฮ้ยรถติด
เจ็บมากเจ็บมาก
รอแป๊บ ต้องเหมือนเดิม
เฮียพี่ดีแม่งโคตร active เลยว่ะ
ดูไอ้นี่เล่นด้วยความกลัว
มีคนอีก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 
จริง ตรงไหน
ต้องเอา
รถมารถมารถมา
ไม่รู้อยู่อยู่ขอบอยู่ อยู่บนขอบอยู่บนขอบ
รถมาหาผม
ไปพี่
ดูแล้ว
ขึ้นพี่เดียว
แต่ผมเล่นให้หน้าผม
ผมผมทิมตรงไหนนะ
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่เออทิมตรงที่พี่เลยทิม
ทิมตรงไหนพี่
ข้างล่างยิง
มันหนีลงไปล่างแล้วมันหนีลงไปล่างแล้ว ทีมทีมตรงที่เองโล่งทีม
ไปเยอะไอ้ buggy มันปิ้น buggy มันปิ้นอยู่ข้างล่าง
พี่ดีก็พี่ดียังอยู่เหรอ
ยิงฟรีเลย buggy ยิงฟรีเลยอยู่ข้างล่าง
ตรงไหนวะทีม
นี่นี่นี่นอนอยู่
ต้องอ้อมขวาต้องอ้อมขวายิงมัน
หลังหินนี้สองตัวเลย
โอเคผมเองผมเองผมเอกตีพี่
แต่ว่าตีมันไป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 
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวพี่ล็อกไอ้นี่ให้เดี๋ยวพี่ล็อกข้างในในเมืองให้
พี่ดูไว้นะ
ทีมล็อกเพื่อนไปทีม จะน็อกจะน็อกในเมืองจะน็อก
โอเคโอเคผมล็อกให้เพื่อน อยู่หลังหินเลยสองตัวเลย
แต่เป็นน้อง
โอ้โหยิงไม่โดน
สวย ไอ้นี่น็อกใช่ปะหมดปะ
หมดหมดหมด
หมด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 
แอนหมดแอนหมดเฮดา
แปลว่ามันกักแปลว่ามันกักเฮ้ยวงเราวงเราวงเรา
ไอ้ที่
Who should know about
ไปเก็บ buggy หน่อยทีม
สามีปะ
มาเล่นกับพี่บนเขาทีมแล้วให้สองให้เก่งกับให้เก่งกับพี่ดิวเล่นในบ้านไปมันขึ้นมายากตรงเนี้ยแต่ถ้าเข่ามันขึ้นมากด
พี่เล่นตึงไหม
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
เราอ่ะเราเล่นยาก
ผมอยากรู้อ่ะที่เล่นตึงๆต้องเป็นแบบไหน
ที่เล่นตึงตึง
ไอ้ไอ้ไอ้ตามของเกม
มานี่มานี่มานี่ตามมา มานี่ตามมา
ไอ้นั่นตามของเกม
เฮ้ยเก็บกี่ฟีดแล้วเหรอไอ้ไข่เก็บกี่ฟีดเหรอ
ไม่มันขึ้นหน้าจอไม่เห็นเลย
อ๋อ
ทีมทีมมาทีมมาทีมมา
ไปเดี๋ยวผมไปเล่น
ทีมเล่นตรงที่พี่ทีมเล่นตรงที่พี่
ผมอยู่ที่เก่าพี่นะ
เออเออเล่นตรงที่เก่าไปคุมเข่าเลย
ตึงแล้ว
ไม่หิวเปล่า
ยาน้ำอ่ะ ยาน้ำ
หมู่บ้านนี้มีคน เฮ้ยเฮียเห็น buggy คันนึงขับอยู่ตรงที่ mark
พี่งั้นพี่งั้นผมไปดูหน้าสุดนะพี่
อืมอืมอืมไปเลยไปเลย
เราเคลียร์แล้วเราเคลียร์แล้ว
เออเออพี่พี่รับด้านหลังก่อนเพื่อความชัวร์
พี่น่าจะดักวิญญาณอะตรงนั้นอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อเราจะได้เล่นง่าย เราไม่ต้องพึ่งไอ้ไข่หรอกไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูจีนาย
เสียสละหรือยังไง
ถ้าพี่บ้านนี้มีคนบ้านกลางวงไม่มีคน
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮีย
ไปเล่นเนินเดิม
สองคันสามคัน
ตรงไหน
มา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 
พี่คนเดียวอ่ะ
โอเคโอเคพี่
ข้างหลังคนเข้าเหรอ
จะมากล้าอยู่
ตรงนี้ตรงนี้คนหนึ่งตรงที่พี่มาคนหนึ่ง มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งตรงนั้นมีคนหนึ่ง buggy อีกคันหนึ่งไป มันกำลังไปพี่กำลังไปชุบ มันกำลังไปหาเก่งแล้วสองคน
มันไปไกลแล้ว
สวย พี่กำลังกลับไป
เจ็บมาก
เอ้าชิบหายแล้ว
ดึงได้พี่
พี่ดิวพี่ดิวเร็วเลยพี่
พี่พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่มีรถ
ขัดมาวะ
ผมเอง
เก่ง
ทำทุกอย่างแล้วเรา
ซ้ำผมแล้ว
โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่ ไม่ไม่โคตรปั่น
พี่ไม่รู้ว่ามีคนไปหา
ใช่พี่ผมนึกว่าเพื่อนมาจอดใกล้ผมอะ
มันอยู่นอกวงไอ้ตัวนั้นนะที่นกนกอะเฮ้ยข้างล่างมีคนกำลังขับขึ้นไป
พี่เสียแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
กำลังอ้อมไปฆ่ามันตอนนึงตอนนึงมันอยู่ด้านล่างใช่ปะ
อยู่หน้าผมเลย
โอ้มันขึ้นไปแล้วเหรอ
ไม่มันออกซ้ายไปพี่ออกซ้ายไป
โอเคโอเค ระวังไอ้ตี้เบียร์มานะเฮ้ยเสียดาย
มันเป็นเนินอีกขั้นหนึ่งหรือว่ายังไงวะ
ไกลๆเนาะ
เฮ้ยพี่ดิวเกิดอะไรขึ้นพี่
ตัวไกลๆยิง ตัวไกลๆยิงพี่ดิวอ่ะ
สโมกด้วย
ให้พี่ขึ้นไปแล้วบอกนะ
ฝากไว้ก่อนแล้วกัน
รถมันเนี่ย
เออเนี่ยรถมันเลยพี่ ผมว่าเราต้องจัดการมันว่ะ
พี่มาซัดมั่ง พี่มาซัดมันอยู่ หนึ่ง
หมดหมด
สวย
เฮ้ยผมโหผมได้ยินเสียงโคตรไกลเลยว่ะ หัวเนี่ยมันจะใกล้เลย
ซัดมึงโดนกูแน่ด้านขวาเนี่ย
หยุดไม่ได้แล้วมั้ง
พี่คนเดียวนะพี่
อือฮึ
ตรงข้าม
ผมจะไปเอาวงแล้วเจอกัน
โอเค เฮ้ยมันยังมีคนหนึ่งว่ะ
พวกพี่มีรถกันไหมล่ะ
มีมี
ยังมีอีกคนหนึ่ง อยู่หลังรถอยู่หลังรถ
เฮ้ยหมวกสามไม่เนาะ
สวย
น็อกน็อกห้องน้ำ
ตึงมากพี่ดิวตึงมากพี่ตึงมาก
เชี่ยต้องเข้าแล้วว่ะพี่พี่ดิวเข้าเร็ววงเร็วพี่ผมลืม ตอนนึงทีมพี่กำลังไป
เจอกันในวงเว้ย
ดิวไปจอดเนินหน้าเร็วพี่ กระสุนผมจะหมดว่ะ
เอาพี่อะไรพี่เขียววะ
พอพอพอพี่พอเอากระสุนเขียวพี่ ขวาหมดขวาหมดขวาหมด กระสุนเขียวผมจะหมดว่ะวงเราพี่วงเรา
เอาว่า
เอาเอาเอาพี่เอา
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
พี่เอ้ยพี่ดิวกักซ้ายไว้ให้หน่อยทีมอย่าไปอย่าไปสุดทีมวงเราไม่ต้องไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เล่นแค่ขวาพอ พี่ดิวไปล่อซ้ายให้หน่อยพี่ เหลือสามสามพี่เหลือสามสาม ทีมเอ้ยพี่ดิวอยู่กับทีมก็ได้พี่ดิว
อยู่ซ้ายซ้ายซ้าย
โอเคโอเคพี่ดิวอยู่กับทีมไปพี่
เดี๋ยวผมไปเล่นต่ำก่อนเล่นไปเล่นนี่เล่นนี่ได้ <laughs> ไม่ครบนะเว้ยพี่ไม่ครบตีสักสักคนเลย
มันสามสามมันสามสามไม่ใช่หรอมันเหลือสามคน
ไม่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 
ตรงหินมีคนนึง งั้นมาเอาหินก่อนมารวมกันก่อนมันคอสกันไม่ได้ หินตัวนึงนอกวง
กำลังไปกำลังไป
พี่เอาหินก่อน
กูไม่รู้อยู่ไหนนะกูปิดไข่ไปนานแล้ว
อืมโอ๊ยมีผมไม่ต้องใช้พี่ มันอยู่นี่หินพี่ยังมีอยู่ หินตรงที่มาร์คมีคนนึง
พี่ คนละตี้กันยิงละ
น็อกน็อกน็อกพี่น็อก ปล่อยเลยพี่อยู่อยู่นอกวงหินนะไปช่วยทีมพี่ไปช่วยทีม
อยู่นี่นี่
ไม่ไม่ต้องไปพี่พี่นิวไม่ต้องไปพี่ใจเย็นนะมันนอกวงพี่ที่พี่ไปอ่ะ
ขาดเม็ดเดียว เหลือตัวเดียวเนินนั่นแหละตัวเดียวตัวเดียว
อืมอืม สวย
อุ้ยอุ้ยไปไปเปิดแล้วชนะวะ
เออก็เราของจริงอ่ะพี่
เฮียหลงเปิดมาตั้งนาน ตึงนะตึงนะ พี่เราเกมนี้กูมี damage วะทุกคน
ดีมากพี่โหดมาก
จริงไงโนไข่โนไข่ไม่จำเป็นต้องมี